สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเบญจวรรณอ่อนศรี รหัสนักศึกษา หก สาม หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง สอง ศูนย์ ห้า หนึ่ง นะคะ สาขาบัญชีกลุ่มที่สองค่ะ ดิฉันนะคะได้นำเสนอกราฟเกี่ยวกับการเพาะปลูกข้าวของไทยนะคะ มีสองกราฟนะคะ กราฟแรกนะคะ จะนำเสนอข้อมูลในรูปแบบแผนภูมิแท่งนะคะ ในภาพนะคะจะเป็นแผนภูมิแท่งเกี่ยวกับการเพาะปลูกข้าวนาปีของเกษตรกรไทยนะคะ มีสัญลักษณ์นะคะทั้งหมดห้าสีนะคะ สีน้ำเงินนะคะ แทนทั้งหมดของประเทศค่ะ สีแดงนะคะ แทนภาคเหนือค่ะ สีเขียวแทนภาคอีสานนะคะ สีม่วงแทนภาคกลาง และสีฟ้าแทนภาคใต้ค่ะ จากกราฟนะคะ จะแสดงให้เห็นว่าการใช้พื้นที่เพาะปลูกข้าวในช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะ จะมีการใช้พื้นที่ที่มีความใกล้เคียงกันระหว่างภาคเหนือและภาคอีสานนะคะ ส่วนภาคกลางนะคะ จะมีการใช้พื้นที่มากที่สุดค่ะ เพราะว่าภาคกลางนะคะ เป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำนะคะ จึงเป็นแหล่งปลูกข้าวของประเทศไทยนะคะ ภาคกลางจะผลิตข้าวได้ดีมากค่ะ และจะมีน้ำเพียงพอตลอดปีนะคะ ส่วนภาคใต้ค่ะ จะเป็นพื้นที่ใช้น้อยที่สุดนะคะ เพราะว่าภาคใต้นะคะ เป็นที่ราบริมทะเล และเป็นที่ราบระหว่างภูเขานะคะ ส่วนใหญ่ภาคใต้นะคะ จะใช้น้ำฝนในการทำนา ฝนจะมาล่าช้ากว่าภาคอื่นๆนะคะ ด้วยเหตุผลนี้นะคะ จึงทำให้การปลูกข้าวของภาคใต้น้อยกว่าภาคอื่นๆนั่นเองนะคะ ส่วนภาคอีสานและภาคเหนือนะคะ มีการใช้พื้นที่การเพาะปลูกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ ในแต่ละเดือนจนถึงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ค่ะ จะมีการใช้พื้นที่มากที่สุดนะคะ ภาคอีสานนะคะ จะเป็นร้อยละห้าสิบ และภาคเหนือนะคะ จะเป็นรองลงมาร้อยละสี่สิบนะคะ ในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะ ภาคอีสานและภาคเหนือนะคะ มีการใช้พื้นที่ลดลงนะคะ ภาคอีสานจะใช้พื้นที่ลดลงมาก จากเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จนถึงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ภาคกลางนะคะ จะไม่มีพื้นที่ร้อยละนะคะ เพราะว่าภาคกลางนะคะ ใช้พื้นที่ไม่สูงมากค่ะ และมีความใกล้เคียงกันระหว่างเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะ ตามกราฟแผนภูมิแท่งที่แสดงให้ดูเลยค่ะ และในเดือนกันยานะคะ ถึงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะ มีการลดลงเป็นอย่างมากค่ะ ส่วนภาคใต้นะคะ มีการใช้พื้นที่เพาะปลูกน้อยในช่วงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะ และจะค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และมากที่สุดอยู่ที่เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ดังแผนภูมิแท่งนั้นเลยนะคะ ตามที่ขึ้นให้ดูเลยค่ะ และจะค่อยๆลดลงทุกเดือนนะคะ ภาคเหนือ ภาคกลาง และภาคอีสานนะคะ ไม่มีการใช้พื้นที่เพาะปลูกนะคะ ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะคะ ส่วนกราฟแบบที่สองนะคะ กราฟนี้นะคะจะแสดงให้เห็นผลผลิตของข้าวในประเทศไทยนะคะ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ค่ะ เป็นระยะเวลา สิบ ปีนะคะ จะเป็นทั้งหมด สาม สีนะคะ แทนสัญลักษณ์ของการรวมผลผลิตนะคะ จะเป็นสีฟ้าค่ะ ส่วนสีแดงจะเป็นข้าวนาปีนะคะ ส่วนสีเขียวจะเป็นข้าวนาปรังค่ะ จะเห็นได้ว่าปริมาณผลผลิตของไทยนะคะ จะมีความสม่ำเสมอ และปริมาณในแต่ละปีนะคะ จะมีความใกล้เคียงกันค่ะ จะมีแตกต่างอยู่ที่ประเภทของการทำนานะคะ ในแต่ละปีและในแต่ละภาคนั้นก็คือ ปริมาณการผลิตข้าว ที่มีปริมาณข้าวนาปีมากกว่าข้าวนาปรังนะคะ และปีที่มีการผลิตข้าวมากที่สุดนะคะ ดังกราฟนะคะ รวมทั้งสองชนิดแล้วนะคะ ก็คือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ กับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะ ส่วนปีที่น้อยที่สุดนะคะ ก็คือปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม และปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะคะ จากข้อมูลสถิตินะคะ การใช้พื้นที่เพาะปลูกข้าวของเกษตรกรแต่ละภาคนะคะ จะเห็นได้ว่าประเทศไทยนะคะ มีการเพาะปลูกข้าวทุกภาคค่ะ แต่ละภาคจะแตกต่างกันไปนะคะ เพราะแล้วแต่สภาพภูมิประเทศของแต่ละภาคนะคะ ข้าวนะคะจะเป็นอาหารหลักของไทยนะคะ และยังเป็นแหล่งรายได้ที่สำคัญของเกษตรกรส่วนใหญ่ของประเทศ และยังเป็นสินค้าส่งออกที่ทำรายได้ให้กับประเทศเป็นจำนวนมากค่ะ ดังนั้นประเทศไทยนะคะ จึงเป็นแหล่งที่ส่งออกข้าวมากที่สุดในโลกค่ะ ขอบคุณค่ะ